เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
14:12 น.กระทรวงสาธารณสุขลงพื้นที่เกาะเสม็ดจังหวัดระยอง สาธิตกำชับคุมเข้มมาตรการโควิด free setting เคร่งครัด 14:25 น.จังหวัดขอนแก่นกลุ่มคนอีสานบ่ทนแจ้งตำรวจดำเนินการเอาผิดกับกลุ่มคนที่ย่ำยีเหยียดหยามคนอีสานตามคลิปในแอปพลิเคชัน Clubhouse Toxic 14:37 น.วิโรจน์แนะรัฐบาลเพิ่มวงเงินจำนำยุ้งฉางทบทวนนโยบายพักชำระหนี้ลดค่าใช้จ่ายในการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างชาติ ล่าสุด 14:49 น.ทหารพรานศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 3 กองกำลังผาเมืองจับกุมผู้นำพาพร้อมแรงงานเข้าเมืองผิดกฎหมาย 20 ราย
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup